นะครับเรามาอัปเดตกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงเที่ยงนะครับ มีร้านขนมหวานอากาศร้อนๆก็ขนมหวานแล้วก็น้ำแข็งใสนะครับ
อ้าวตะเวนแดด
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ มีกล้วยทอดด้วยนะครับกล้วยทอด ทอดมันปลากายทอดมันกุ้งนะครับ อากาศร้อนๆต้องอย่างนี้เลยครับสารปีครับเย็นๆ ขึ้นสมองเลยครับ
จะเตะโต๊ะเขาอยู่บ้าน จากข้าวที่บ้าน โอ้นะ เอาหมกไหมคะเอามาแล้วค่ะเอาหมกปลาช่อนปลากายไม่มีก้างนะคะคุณพี่กระทงละยี่สิบบาทเลยจ้า
ถึงยี่สิบบาท
ได้ค่ะ
ราคาเดิม
ราคาเดิมล้นๆใหญ่ๆเหมือนเดิมค่ะ มาทานได้เลยนะคะที่พี่ญาคนรุมจ้า
ยี่สิบบาทนะครับ
ไม่ขึ้นราคาจ้ะ
ขายถูกๆนะครับ
อันนี้จากถึงเลยนะจ๊ะมาใหม่ๆเลยนะ
ถั่วทอดกร่อย ถุงละยี่สิบบาทนะครับ ร้านนี้ก็ทอดไม่ทันนะครับนี่ครับ เมื่อเช้าเป็นกองเลยครับเหลือแค่นี้ครับ นี่จะเป็นสินค้าถูกจากโรงงานนะครับ จะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ โอ้ยกล้วยหวีใหญ่มากครับหกสิบบาท ก็มีเชอร์รี่นะครับ
กล้วยไหมคะ
กินไปเลย
ไม่กินมา เชอรี่มาหวานๆค่ะ
ติดมาแค่นี้หมด สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เหลือแค่นี้แล้วพี่วันนี้
อืม ถุงพลาสติกยี่สิบบาทนะ
เช้ามีคนเหมาไป ใช่เหลือแค่นี้แล้วครับ
แปดหนึ่งนี่ประมาณโลงนะ
ไม่โล เพราะว่าเช้ามาเยอะอยู่หมดแล้วครับ
โหหนามากนะ ยี่สิบบาท
ใช่หนาๆเลยครับเนี่ย
ทุกเบอร์เลยยี่สิบบาท
เบอร์ยี่สิบบาทหนาๆใหญ่ๆเสาร์อาทิตย์ครับ
ก็คือจะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ป่ะครับ เสาร์อาทิตย์
หมดแล้วครับเมื่อเช้าก็มีคนเหมาไป
ถูกนะครับ
แก้วเกอร์ว่าสิบบาท
แก้วสิบบาท
บาทยี่สิบบาท
อืม
ถูกมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ซื้อเยอะเลยค่ะ
อืม
ถูกเวอร์ค่ะ
เอาไปแต่งบ้านเหรอครับ
ใส่ร้านร้าน
อ๋อ
พี่ช่วย
ตกแต่งร้าน
เขาชมว่าสวยไงซื้อหมดร้านเลย
<laughs>
อยากได้ตั้งนานแล้วพอดี
โตเกียว นี่ขายเป็นขายเป็นชุดนะครับนี่ครับชุดเล็กสามสิบชุดใหญ่ห้าสิบครับ โตเกียวนะครับ กุ้ยช่ายทอดนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย อะไรนะ
อันนี้เป็ดไม่ได้เอามา
อันนี้คืออะไร
อันนี้หางหมู
อ๋อหางหมู
หางหมูอบกรอบครับผม
หางหมูอบ อืม
ไม่ต้องชิ้นอะไรอ่ะตักแล้วลองกิน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ลองลองให้ลองลองลองชิ้นหนึ่งลองชิ้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อกี้กินข้าวมาอิ่มเลยแข่งกินข้าวมันไก่ เนี่ยครับ หลิมเป็ดอบนะครับ
เพิ่มก่อน
จะหมดแล้วนะครับร้านนี้ เค้กโบราณยี่สิบบาทนะครับ
เลยหมดเลยขอโทษด้วยนะซึ่งซึ่งหน้าเลย เล่นกันซึ่งซึ่งหน้าเลยไม่ทำทำมาไม่เยอะทำมาห้าหกกล่องพี่ เออแล้วมันหมดเลย ขอบพระคุณมากครับแน่นอน ไม่มี ได้ได้ อันนี้ ปักใส่ วางไว้ได้แหละ
ร้อนๆเล
เลือกเลยครับ เอาก็ตอบอร่อย จริงๆเนี่ยจับได้เลย เยอะ
นะคะ
ลองดูนะ
ขายดีมากนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับอร่อยอร่อยเลย ก็จะมาเป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวสังขยานะครับ ร้านนี้ทำไม่ทันลูกค้าอีกแล้วเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทันครับ
โอ้ หมดหน้าร้านนะครับตอนนี้หน้าร้านไม่มีนะครับ
วันนี้คนเยอะมากเลยคนเยอะมาก
คนเยอะนะ กำลังเร่งมือปั้นกันอยู่เลย ร้านอร่อยประจำ โกดังพี่ญาคนรุมนะครับ วันนี้คนเยอะจริงครับวันนี้
แมวเหรอ ข้าวหลามจ้า เราสั่งหอมไม่หมดเอาอะไรไหม
โอ้ลำไยนี่วันนี้สามโลหมดแล้วเหรอ
หกหกแปด แปดวันนี้แปด
แปดโหล
หมดแล้วเหลือแค่นี้ เหลือแต่น้ำเปล่ามาแช่แทนแล้ว
แสดงว่าอากาศร้อนคนหนึ่งกินเยอะ
ใช่ค่ะร้อนอากาศก็ร้อนหนูก็ร้อน
อร่อยเปล่า
อย่าถามไหมคะที่พี่ก็จะบอกกินแล้วพี่ไม่ออกท้องอืดใครจะมาซื้อล่ะ
<laughs> อร่อยหวานเจี๊ยบ
อร่อยมากค่ะมีหวานธรรมดากับหวานตัดขาจ้ะ
อะไรคือหวานตัดขา
หวานตัดขาก็ขนมข้าวหลามข้าวหลาม
อ๋อ
อันนี้ซื้อไปกินเองเหรอ
ข้าวหลาม
อันนี้อันนี้
อันนี้ซื้อไปกินเอง
อันนี้อ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ให้หมาแต่ว่าหนูต้องกินก่อน
มันคืออะไร
ตับ
ตับ ซื้อมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ แต่มันซื้อไปให้ไอ้ตัวนั้นนะ
ห้าบาท ซื้อให้เหรอจ๊ะ